อยู่กับผมบุลลี่เทิร์นนะครับกับเกมอะไรนะ World Box God Simulator Sandbox อะไรสักอย่าง <laughs> สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเราจะเอาเผ่าทั้งสี่เผ่านะครับผม มาสู้กันนะครับ แล้วดูว่าเผ่าไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะที่สุดนะครับผม เอลนะครับผมเราจะเอาเอลไว้ที่ข้างตรงไหนดีข้างบนสุดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผม อ๋อเกิน100ซะละ ตรงนี้ก็จะเป็นของออฟนะครับ อ้าวไม่สร้างอะไรทันที55 100นะครับ100พอดีเป๊ะนะครับไม่ได้ครับผมเดี๋ยว ออกจะน้อยใจพระเจ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นของ คนแคระนะครับผมทำงี้ดีกว่าผม <laughs> เดี๋ยวเวลาจะไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวคนดูจะบอกว่าเป็นการ ต่อสู้ที่ไม่ยุติธรรมเลย นะครับ แต่ว่า <laughs> ผมก็มองไม่เห็นว่า เขามีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ126เฮ้ย วาง128 <laughs> โอเคครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เราจะเอา speed สักคูณ5นะครับ เดี๋ยวตอนสักประมาณ นี่นะครับ อายุโลกสัก15แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม15 30ดีไหมก็ไม่ดีนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกันก็คงจะต้องดูที่นี่ครับผม เรื่องของอารยธรรมนะครับ ว่าพวกเขามีอารยธรรมอะไรกันบ้างนะครับ นี่ไงมีหมู่บ้านหนึ่งนะมีประชากรทั้งหมด90กว่าคนนะครับมี หนึ่งราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็เขตแดนนะครับได้รับภูมิปัญญา 1.9 นะครับ ไอ้นี่นะครับผมลืม <laughs> ผมลืมเปลี่ยนกฎโลกนะครับเอาใหม่นะครับกฎโลกก็คือไม่มีกบฏครับผมภัยพิบัติอื่นๆนะครับถือว่าเป็นภัยพิบัตินะครับทำให้มนุษย์นั้นได้เติบโตขึ้นนะครับ มา โอเคครับผม30นะครับ เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละที่เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเผ่าออร์คฝั่งนี้นะครับผมจะมีกองทัพแล้วนะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งยังไม่มีเลยนะครับ นี่9คนนะครับตอนนี้ออร์คนะครับผมมีหมู่บ้านระดับหนึ่งนะครับผมเมื่อเต็นท์และธรรมชาติมันไม่พออันนี้นะครับเป็นบ้านระดับ2นะครับผมแล้วก็ขวานคมนะครับบ้านระดับ2พวกเขาเริ่มถางป่าและสร้างพื้นที่นะครับ อันนี้ก็ขวานคมนะครับเพิ่มความสามารถในการตัดไม้นะครับ ผลิตภัณฑ์อาวุธนะครับ มันหลุนๆไม่ถือว่าเป็นอาวุธนะ ดาบมีดเล่มยาวๆมีไว้เสียบพุ่งศัตรูนะครับผม เรามาดูภายในอารยธรรมเขาบ้างดีกว่านะครับผมดูเหมือนต้นไม้จะเริ่มหายไปจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการตัดไม้เพื่อไปปลูกบ้านนะครับ ตัดไม้เพื่อไปปลูกบ้าน เอ๊ะกำชับมันไป <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนจะมีท่าเรือนะครับผมมีท่าเรือกันหมดแล้วแหละ แล้วก็มาดูที่ฝั่งเอลนะครับต้นไม้ก็เหมือนจะลดไปเหมือนกันนะครับ มา โอ้ ระดับเลเวลนะครับผมเลเวลอารยธรรมเลเวล3นะครับ ได้รับภูมิปัญญานะครับ เร่งความเร็วในอารยธรรมขึ้นเป็น 1.8 นะครับผมประชากรยังเหมือนเดิมนะครับ ป้าระดับ1นะครับผมแล้วก็มีขวานคมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาวุธนะครับเริ่มผลิตอาวุธกันแล้วอ๋อเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนแคระนะครับผมคนแคระก็เหมือนเอลเลยนะครับผมเลเวล3 1.7 นะครับน้อยกว่าเอล 0.1 นะครับต่อไปครับผมมนุษย์ครับผมที่เจริญรุ่งเรืองเหลือเกินมีประชากรเพิ่มขึ้นมา เยอะกว่าคนอื่นเขานะครับผมก็เหมือนเดิมเลย <laughs> โอ้ได้รับภูมิปัญญาเลเวล2นะครับผม แล้วก็อารยธรรมเป็นเลเวล3นะครับผมโอเคเราจะมาวัดความเจริญของแต่ละที่นะครับ เรื่องของอาวุธนะครับ โดยการวัดจากตัวของราชานะครับผม โอเคราชาของออกนะครับใช้ไม้เป็นอาวุธนะครับราชาของเอลใช้ไม้เป็นอาวุธเหมือนกันครับ นี่ก็ใช้ไม้เป็นอาวุธครับผมคนแค่ ใช้ไม้เป็นอาวุธเหมือนกันครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนไม้เคลือบแสงกับไม่เคลือบแสงไม้นี่ไม้ธรรมดาเหรอส่วนคนอื่นนี่เขาไม่ใช้ไม้ธรรมดากันเลยนะเนี่ย โอ้ ปล่อยให้ไหล ไป ตอนนี้ <laughs> ดูเหมือนระเบิดลงเผ่าออร์คนะครับผมประชากร ลดเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมประชากรเขาลดกันนะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้ผมไปทำธุระนิดหน่อยนะครับผมเลื่อนออกมองไม่ทันเลย27 28เจอภัยพิบัติอะไรกันไปหรือเปล่าได้ยินเสียงอุกกาบาตตกเดี๋ยวมาดูแล้วมีแต่ตกตรงแถวๆออร์คไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นนะครับผมดูเหมือนตอนนี้เผ่าออร์คจะสู้กันอ้าวไม่ทันได้ไปดูเลยนะครับผมประชากรกลับมาที่107นะครับ เอาเลยครับตอนนี้ดูเหมือนออร์คจะนำหรือเปล่านะครับเราจะให้เวลาพวกเขาคนละ500 ปีนะครับ <laughs> นานไปหรือเปล่า สัก300 ปีแล้วกันนะครับ 300 ปีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกคุณก็ต้องสู้กันนะครับ ได้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาโจมตีอะไรกันอย่างนั้น มีคนโดนไฟคลอกเอ้ยเขากำลังต่อสู้กับอะไรโอ้ นี่นะครับ โดนพ่อมดบุก สวยแล้วครับ <coughs> นี่เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงมากๆนะครับพอเราได้เปิดภัยพิบัติอันนี้ไว้ครับผมภัยพิบัติอื่นๆนะครับทำให้มนุษย์โดนบุกขึ้นมาครับผม แล้วทีนี้ครับมนุษย์จะล่มสลายเพราะกำลังต่อสู้กับ <laughs> กำลังต่อสู้กับ พ่อมดอยู่อย่างนั้นเหรอ ไปไหนแล้วครับพ่อมด พ่อมดมีคนเดียวหรือไม่นะครับพ่อมด ตอนนี้มาแล้วผมพ่อมดตอนนี้โอ้โห เอาเลยครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามนุษย์สามารถเอาชนะพ่อมดได้นะก็จะได้สุดยอดอาวุธมาเลยนะครับ โอ้ เอาเลยครับโอ้พ่อมดเลือดไม่ลดเลยครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมเดี๋ยวพ่อมดเขาเบื่อเดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเองนะครับผมยังวิ่งไปทันถึงเลยครับตายแล้วครับโอ้โหนี่ยังไม่ตายโอ้ยังสู้ได้อยู่นะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ภัยพิบัติโอ้ ไม่นะ เด็กเล็กนายก็ยังทำร้ายโอ้โห <coughs> นี่คือความโหดร้ายของโลกใบนี้นะครับ เกิดพ่อมดขึ้นนะครับบุกโอ้แต่ที่อื่นนะที่อื่นโดนบุกไหมเนี่ยไม่มีนะครับที่อื่นไม่มีเลย <laughs> มนุษย์ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ ทำไมถึงได้เจอพ่อมดอะไรแบบนี้นะครับช่างโหดร้ายเหลือเกิน เอาแล้วครับ อ๋อไม่ใช่เขาวาบหนีไปแล้วนะครับโอ้เป็นราชาที่ถืออะไรเนี่ยดาบไม้นะครับ เขารักสันตินะครับเขาไม่ต่อสู้ครับผม อีก100 ปีนะครับมนุษย์จะฟื้นฟูได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะฝั่งฝ่ายมนุษย์ อย่าบอกนะว่าโดนพ่อมดแม่บก <laughs> พ่อมดบุกอีกแล้วไม่ใช่นะครับเป็นปีศาจนะครับ <laughs> ทำไมต้องมาบุกที่นี่กันด้วยโอ้โห เอาเลยครับมนุษย์จะอยู่รอดหรือไม่นะครับ ปล่อยเข้าไปนะครับ ไปไหนแล้วหมู่บ้านถูกทำลายลงแล้วแล้วยังไงครับ อ้าวแล้วทำไม คนแค่ข้ามทะอ้าว เดี๋ยว <laughs> ไอ้พวกนี้ <laughs> มันหาปลั๊กของโลกได้ <laughs> มันหาปลั๊กของโลกได้มันทำให้พระเจ้า เสียแน่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พระเจ้าไม่ยอมพระเจ้าไม่ยอมไอ้พวกนี้มันใช้บั๊ก <laughs> มันใช้บั๊กของโลก มันใช้บั๊กมา <laughs> ไม่ยอม ที่แต่ละเผ่านะครับตอนนี้โอ้ดูเหมือนเอลจะเหลือแค่57นะครับส่วนออร์คนี่ <laughs> ไม่เจอภัยพิบัติอะไรเลยหรือยังไงอุกกาบาตตกไปหลายลูกแต่ก็ไม่สะทกสะท้านนะครับ นี่เหมือนจะเหลือแค่คนแคะนะครับที่ดูเหมือนว่าจะต่อกรกับ ออร์คได้นะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเคครับ ที่เหลือจะเป็นสงครามนะครับระหว่างพวกเขานะครับเรามาดูอาวุธกันดีกว่านะครับผมอาวุธในนี้นะครับยังเป็นไม้กันอยู่เลยครับ เฮ้ยราชาถืออะไรเนี่ยยังถือดาบแดงสำริดอยู่นะครับเราไปหา นี่ดีกว่านะครับผู้นำเหล่าทหารนะครับไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับอ๋อมีดาบนะครับเอาผู้นำไม่มีอาวุธอะไรเลยเนี่ย <laughs> โอ้ โอเคนะครับไหนก็จะเป็นแม่ทัพสายบุญนะครับผม อุปนิสัยของราชายังเป็นนักบริหารอยู่นะครับผมเราดูที่ นี่กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง สินค้าเรือนะครับเคล็ดลับในการยึดครองการตลาดนะครับ ก็ยังเป็นเรือเหมือนเดิมนะครับมีเหมืองแร่นะครับมีถนนนะครับมีกังหันลมเพิ่มความเร็วในการเผยแพร่อารยธรรม ระดับ1เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านระดับ5นะครับผมพวกเขาเรียนรู้มากกว่าที่เขาควรรู้นะครับ ความ การรับรู้ทรงภูมิปัญญานะครับผมเป็นระดับ2เลยนะครับ วัตถุดิบสำริดนะครับดูเหมือนจะมีเหล็กเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ความสามารถในการขุดเหมืองนะครับขวานคมนะครับผมแล้วก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์อาวุธดาบเหมือนเดิมนะครับของเอลกันบ้างดีกว่านะครับผมตอนนี้ เป็นยังไงนะครับ ก็มีชุดเกราะเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมหมดหรือเปล่ามีหอสังเกตการณ์นะครับอะไรเหรอหอคอยสำหรับเฝ้าระวังหรือเปล่า เหมืองแร่นะครับ การเปลี่ยนแปลงอารยธรรมหนึ่งนะเพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนแปลงของอารยธรรมอื่นโอ้ขยายคลังแสงนะครับเพิ่มพื้นที่เครื่องมือนะครับคลังแสง2นะครับเพิ่มพื้นที่เครื่องมืออีกแล้วนะครับการปกครอง1นะครับผม อาณาจักรสามารถบริหารหมู่บ้านเพิ่มขึ้นได้ บ้านระดับ4นะครับผมได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ขวานนะครับแล้วเหมือนเขาจะถึงอะไรเนี่ยถึงจะไม่เป็นหวัดก็จามได้ทุกอย่างโอเคขอบคุณมากตลกมากครับ <laughs> ค้อนนะครับเคลียร์ได้ทุกปัญหานะครับ ผลิตภัณฑ์อาวุธนะครับดาบนะครับ แสดงว่าพวกเขามีค้อนมีธนูมีขวานนะครับ แล้วก็คุมพื้นที่1นะครับผม โอเคนะครับเผ่าสุดท้ายครับผมเผ่าออคที่ดูเหมือนจะไม่โดนอะไรเลยนะครับผมมีใครเคลียร์บ้างหรือเปล่าเนี่ย4นะครับสูงสุดนะครับตอนนี้ เขาก็มีสินค้าเรือนะครับผม แล้วก็วิหารเริ่มสร้าง ศาสนาจักรกันเถอะเอ้ยมีวิหารด้วยเหรอเหมืองแร่ กังหันลมนะครับผมเผยแพร่ ความเร็วในการเผยแพร่อารยธรรมนะครับการปกครองรู้สึกก็จะมีบ้านแค่4นะครับแต่ว่าเขามีเคหสถานนะครับผมเพิ่ม กำหนด สูงสุดในอารยธรรมบ้านของประชากรนะครับ ความสามารถในการขุดเหมืองนะครับผม ขวานคมนะครับความเร็วในการตัดต้นไม้ดิ ขวานนะครับมีธนูนะครับผมมีหอกนะครับผมแล้วก็มีดาบครับผมแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์อาวุธนะครับเราจะให้พวกเขาสู้กันนะครับผม เริ่มอาฆาตนะครับบังคับให้ทำการสงครามนะครับ โอเคนะครับผมสามอาณาจักรเริ่มเป็นศัตรูแล้วครับผม เริ่มการต่อสู้ได้ภายตอนนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมนี่นะครับดูเหมือนกองทัพจะเริ่มเดินทางกันไปอุ้ยแผ่นดินไหว โอ้กองทัพเดินมาแล้วครับผม เอ้ยทำไมความเร็วคูณ5อ๋อครับ เส้นทางอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มีอาวุธนะครับแสดงว่า <laughs> เผ่าออร์คนะครับสามารถจัดการ โอ้โหคู่ต่อสู้ที่มนุษย์ไม่สามารถเอาชนะได้ครับผมสามารถจัดการนักเวทไปได้ครับ ยังไงครับเผ่าอีกเผ่าหนึ่งว่าไงยังเงียบอยู่นะครับไอ้พวกเขาตีกันไปเราไม่เกี่ยวใช่ไหมตอนนี้กองทัพของเผ่าออร์คนะครับเดินทางมาครับผม นี่ครับผมเอ้ย นี่มันครับเขาก็มีเหมือนกันนะครับคาถามนต์ดำอาวุธหายากนะครับไม่ได้ถูกสร้างมาจากที่ไหนนะครับแสดงว่า เขาเนี่ย ได้ใช้มันจากการที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ครับผมแต่น่าเสียดายนะครับว่าเอ้ยได้แฮะโอ้เขาปกป้องหมู่บ้านด้วยอาวุธของเขาครับ แล้วยังไงครับแต่ว่าเผ่าออก็มีอาวุธเหมือนกันครับผมและสามารถเอาชนะนักเวทไปได้นะครับผม คิดว่าน่าจะใช้ธนูในการต่อสู้นะตอนนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ บ้านพังไปแล้วครับไม่มีอะไรครับผมปูก็ตีครับผมโอ้โหเป็น <laughs> อ้าว แล้วครับผมราชาแห่งเอล นะครับยังเหลือเอลอยู่แค่2-3 คนเท่านั้นนะครับผมดูเหมือนจะมีฟ้าผ่าด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าหมู่บ้านจะถูกทำลายไปนะครับผม โอเค บ้านถูกทำลายนะ หมู่บ้านใหม่ถูกสร้างขึ้นเหรอ หมู่บ้านใหม่ถูกสร้างขึ้นเอ๊ะอะไร ตอนนี้ดูเหมือนพวกเขาจะ นั่งรถกลับนะครับนั่งเรือกลับนะครับผม กลับกันไปแล้วนะครับตอนนี้ยังไงครับผม ยังคงเงียบนะครับอาณาจักร ของเอลนะครับได้ล่มสลายไปแล้วนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะนั่งเรือไปแล้วครับผมนั่งเรือใช่ไหมไปที่ท่าเรือกันครับโอเคครับผมมาแล้วครับเราจะไปที่ไหนกันครับมารอดูกันครับ ยังไงครับ ยังไงครับ คนแคระผมว่าคนแคระเนี่ยน่าจะพอต่อกรกับออร์คได้มากที่สุดละ น่า จะบุกยึดชาอู้ไม่ใช่ครับผมการป้องกันที่ดีที่สุดคือการบุกโจมตีครับผม เผ่า ของคนแคระนะได้บุกเผ่าออร์คไปครับผมโจมตีหมู่บ้านแล้วก็เคหสถานวิหารโบราณอะไรตีไปหมดเลยนะครับผมตีไปแล้วครับผมแล้วยังไงครับผมเผ่าออร์คครับผมกองทัพอยู่ไหนครับกองทัพเริ่มมาแล้วครับผม เขาจะสู้กันได้หรือไม่นะครับผมกองทัพของ เผ่าคนแคระนะครับเพราะว่าออร์คนี่โอ้โหแข็งแกร่งมากนะครับมีทั้งอาวุธที่เหนือกว่านะครับแล้วก็มี อะไรล่ะ มีอาวุธของนักเวทด้วยนะครับนักเวทมนต์ดำนะครับตอนนี้เป็นไงครับผม8 9 7ครับผมอย่างน้อยๆทำลายได้1หมู่บ้านก็ถือว่า ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้โห หมู่บ้านนี้ยังบุกต่อครับผมไปที่เมืองหลักเลยครับหมู่บ้านหลักครับผมหมู่บ้านไหนติดดาวนะครับหมู่บ้านนั้นคือหมู่บ้านหลักนะครับแล้วกองทัพของเผ่าออร์คหายไปไหนอย่าบอกนะว่ากองทัพของเผ่าออร์คก็บุกเผ่าคนแคระเหมือนกันครับผมและตอนนี้ศึกจะเป็นยังไงครับผม เผ่าคนแคระตอนนี้ยังเหลือแค่2นะครับผมแต่ว่าเผ่าของโอ้ หมู่บ้านถูกทำลายไปแล้วครับผมและตอนนี้คนแคระเป็นยังไงครับคนแคระเหลือเรือกลับเข้าท่าเรือตัวเองไม่ได้เรืออยู่ข้างนอกครับผมอยู่ข้างนอกนะครับ คอยโจมตีจากระยะไกลนะครับหมู่บ้านใหม่ถูกสร้างขึ้นนะครับเป็นหมู่บ้านของออร์คนะครับไม่มีนะครับไม่มีผู้โดยสารอู้เรือระเบิดนะครับผมอาณาจักรล่มสลายครับผมเผ่าที่ชนะเป็นเผ่าออร์คแบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลยครับผมแม่ แต่วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแต่ผมไม่เข้าใจอย่างเดียวว่าทำไม <laughs> มนุษย์ไปทำอะไรทำไมเจอแต่ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้เลย
All that you put me through,
โอ้ โอเคครับผมก็ไป
I give it all to you.
แล้วนะครับสวัสดีครับผม
I do it all for you. Maybe this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.